ครับพ่อ ครับพ่ออยู่บ้านใดเนาะครับพ่อ
บ้านโนนสูงครับ
โนนสูงเกาขามหรือโนนสูงแปดอุ่มครับ
โนนสูงเกาขาม
โนนสูงเกาขามเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อมาซื้อผ้า UV อยู่ร้านสบายดีชอปเนาะพ่อเนาะ ต่างกันแนวใดพ่อกับป้องกัน UV กับบ่ป้องกัน
มันก็คนละเรื่องอยู่ พอป้องกันมันใช้ได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าแบบธรรมดาปูบ่นี่มันสิใช้ได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ
แม่น
ก็คือตากแดดนี่มันสิบูเลยบ่
ครับ
ครับ
ถึกแดดถึกลมนี่เดือนกว่าๆก็ไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อมื้อนี้มาซื้อไอ้ตัวป้องกัน UV เนาะครับเนาะ 7% นี่มันใช้ได้โดนปานใดพ่อ
คาดว่าบ่ต่ำกว่า 3 ปี
ครับ ของผมนี่ 3 ปียังเสืออยู่
ครับ
เพราะว่าผมเห็นนี่ ครับ ประมาณ 7 ปีได้
ครับ เห็นหมู่เขาใช้นะ ประมาณนี้ล่ะ
ครับ 7 ปีได้เลย 7 ปีถึง 10 ปี เพราะว่าผมเห็นของหมู่ผมนั่น ตั้งแต่ผมเปิดร้านมากะ ตอนนี้ก็ยังเสืออยู่ เพราะว่าตอนนี้เด็ก 8 ปีย่างเข้าสู่ปีที่ 9 ก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
ครับ แสดงว่าร้านสบายดีชอปเฮา ส่วนใหญ่แนวนี้หายากแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
คือแต่ก่อนน่ะบ่มีเลยเด้
บ่มี
อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่น ทุ่งศรี แถวนี้บ่มีเลย แม้กระทั่งอุบลนี่ไปหากันยังบ่เห็น ฉะนั้นต้องสั่งเฉพาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับแนวนี้คนเอาไปเลี้ยงตั๊กแตนก็ได้แม่นบ่พ่อ
โอ้ย เลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยง
แฮ่งดี
เบิดชาติก็บ่ขาด
บ่ขาดเนาะครับเนาะ แต่แบบธรรมดานั่นเดือนกว่าเท่านั้นเอง
เดือนกว่า ผมใส่มันโตธรรมดานั่น